ฉันชื่อเยินเยินแต่ฉันเหมือนยันจังเพื่อนๆก็เลยเรียกเยินจัง แล้วที่นั่งอยู่เนี่ยไม่ใช่ว่าเก็บกดอยากจะคิวใครหรอกนะคะฉันกลัวแมงเม่าที่มันออกมาช่วงเย็นต่างหาก ก็ดูสิคะหน้าตาของมันน่ะช่างน่ารักซะเหลือเกิน เยินเยินไม่ต้องกลัวแล้วจ้าแม่ผูกถุงพลาสติกกับหลอดไฟแมงเม่าน่ะมันลงถุงไปหมดแล้วจ้า ค่อยยังชั่วแบบนั้นก็ค่อยสบายใจหน่อยค่ะ
นี่นี่ช่วงเนี้ยฝนมันตกใช่ไหมบ้านฉันนะ มีแมงเม่าเพียบเลยล่ะ
ก็นี่ละค่ะฉันสัมผัสได้ถึงหายนะ นี่พวกเธอฉันมีปมกลัวแมงเม่าพวกเธอก็รู้นี่อย่าขังฉันไว้ในห้องน้ำกับแมงเม่าแบบนี้
เยินจัง ถ้าไม่อยากโดนแกล้งแบบนี้ ก็ทำ mission นี้ให้เคลียร์สิ ส่งซองผ้าป่า เอ้ย จดหมายรัก ไปให้รุ่นพี่ทาโก้
เอ๊รุ่นพี่ทาโก้ คนที่ป๊อปป๊อปฮอตฮอตอย่างนั้นใช่ไหม
นี่แปม ตกลงว่าเธอทำกุญแจหายตรงไหนกันแน่เนี่ย
อ๋อฉันทำหายตรงนู้นน่ะกุ๊กแต่ว่ามาหาตรงนี้เพราะว่าตรงนู้นมันรก เอ๋แบบนั้นชาตินี้ก็ไม่มีวันเจอหรอกเดี๋ยวฉันไปหาตรงนู้นให้ ขอบคุณมากเลยนะเธอคือยายเยินจังที่เรียนห้องข้างๆนี่นา
โทษทีนะ เพื่อนฉันมันถนัดทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากน่ะ
มีอะไรที่เราจะพอตอบแทนได้บ้างล่ะ เรื่องนั้นมันก็มีอยู่เรื่องนึงนะ เอ๋นี่มันซองผ้าป่าจากใครกัน เอแต่ซองผ้าป่ามีตาประทับรูปหัวใจวัดไหนกันเนี่ย อ๋อ วัดปะล่ะนะคะ เขารักเธอเท่าไหร่ ฉันรักเธอมากกว่า หะหา เอ๋ หาอะไรอย่างนั้นเหรอคะ อะไรของรุ่นพี่หาย เออเออช่างเหอะยายบื้อเอ้ย นี่มาดู mission ก่อน ถ้าคิดจะมาเดทกับฉันแล้วก็ เธอจะต้องพูดบทกลอนนี้ห้ามผิดภายในสามสิบห้าวิ เข้าใจล่ะ เพราะแบบนี้ยายพวกนั้นถึงได้ให้ฉันมาทำ mission แบบเนี้ย
ไม่ไหวหรอกเยินจัง เขาแกล้งเธอชัดๆ
นั่นน่ะสิ พยายามเลิกกลัวแมงเม่ามันน่าจะง่ายกว่านะ มันก็ใช่ แปม กุ๊ก แต่ว่าฉันน่ะ คือว่าฉัน ฉันรู้สึกว่าพอได้จ้องรุ่นพี่ทาโก้ใกล้ๆแล้ว ฉันว้าวุ่นเข้าให้แล้วนะสิ
เอาเถอะ พวกเรารับปากแล้วว่าจะช่วย ระหว่างเดินเนี่ย เธอก็พยายามท่อง พยายามอ่านให้ได้
เอ่อ หีบมากมายหลายหีบ ยกหีบหนี หีบมากมีหนีหีบ หนีบหนีหาย
นั่นแหละ slow slow ก่อนก็ได้ แล้วเดี๋ยวค่อยไวขึ้น อ่า เห็นหมีหีบ หนีบ
พอได้ละ น้องไม่ได้ไปต่อครับ ถ้านี่เป็นสควิดเกม น้องโดนผู้คุมยิงไปแล้ว
เอ่อ แต่ แต่ว่ารุ่นพี่ทาโก้คะ
เฮ้ย เสียใจด้วยนะครับ ตกรอบแล้ว ไม่มีข้อโต้แย้งใดๆทั้งสิ้น โอ้โห นี่สินะ รุ่นพี่ทาโก้น่ะยายนั่นโดนเทโคมเบลอ คอยดูนะ ฉันจะพิชิต mission นี้เอง รุ่นพี่ทาโก้จะต้องกลายมาเป็นไอ้เต้าตะโก้ของฉัน
เอ่ม ตอนแรกทำเพราะว่าโดนแกล้ง
แต่ตอนนี้ทำเพราะว่าหวังผู้ชัดๆ เอาเลยเพื่อน เอาชนะความกลัวปมในใจนี้ให้ได้
เธอจะได้ไม่ต้องไปเล่นเกมบ้าบอของรุ่นพี่
ไม่ ฉันจะเล่น ฉันน่ะจะต้องเลิกกลัวแมงเม่าและได้รุ่นพี่ นี่เยินจัง โลภมาก ลาบจะหายเอานะ ไม่เป็นไร ลาบหายก็ยังเหลือข้าวเหนียว เอาล่ะ หนึ่ง สอง สาม ชีส หืม ถ้ามั่นใจสักขนาดนั้น เอาสิ เริ่มได้เลย อืมอืมเอาละนะ โย่ และนี่คือเสียงจากเด็กวัด หีบมากมายหลายหีบยกหีบหนี หีบมากมีหนีหีบหนีบหนีหาย เห็นหนีหีบหนีบหนีกันมากมาย เห็นหีบหายหลายหีบหนีบหนีเอ้ย ยอดไปเลย เวลอัพแล้ว แต่งครับ
เส้นเล็กน้ำสองชามสินะจ๊ะพ่อหนุ่มไม่ผักส่วนหนูใส่ผัก
เอิ่มใช่แล้ว เอ๊ะจะเรียกแม่ค้าว่าป้าเขาก็ไม่ได้ดูแก่ขนาดนั้นงั้นเรียกน้าก็แล้วกันเราจะต้องวางฟอร์มเด็กสาวผู้มีมารยาทต่อหน้าไอ้เต้าตะโก้
เอ๊ถั่วงอกนี่ใส่ใช่ไหมจ๊ะแล้วผักบุ้งล่ะจ๊ะหนูจะให้ใส่ด้วยหรือเปล่า
ใส่ค่ะน้า
เอ๊ะหนูนี่ฉันพูดถึงผักบุ้งก็มีแค่ผักบุ้งคะน้าไม่มี
เฮ้ยเดี๋ยวสิคะหนูหมายถึงใส่คะน้าก็คือใส่ผักบุ้งคะน้า
ยังยังอีกคราวนี้จะให้ใส่ทั้งผักบุ้งทั้งคะน้า
โอ้ยนี่ใส่คะน้าก็หมายถึงใส่ค่ะคุณน้าชาติเนี้ยจะได้กินไหมเนี่ย เฮ้ยเมืองซากุระตั้งสถานะคบกับดวงอาทิตย์เมื่อเดือนเมษาสงสัยเดือนนี้กลายเป็นกิ๊กกับฝนซะแล้วละมั้ง เอาล่ะวันนี้ไม่มีการบ้านแล้วคุณแม่ก็ยังไม่กลับมาจากทำงานเลยนั่งเล่นเกมยันเดเระรอไปก่อนแล้วกัน สัปดาห์ที่สองในเกมหนามหัวใจก็คือยายคาลามายเอ้ยยายอามาย หืมมีฟ้าคะนองซะด้วยแฮะฤกษ์ยามไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะนี่ เมื่อกี้อะไรกันไฟดับงั้นเหรอไม่ใช่สิเราหลับตาอยู่ อะไรกันเนี่ยเดี๋ยวสินี่มันในเกมไม่ใช่หรอไม่อยากจะเชื่อเลย เป็นไปไม่ได้เรื่องบ้าบอพันนี้ใช่ต้องไปที่โรงเรียน นั่นปะไรยืนคุยกันหน้าโรงเรียนเหมือนในเกมกระหนุ่งกระหนิงเลย เอ้าสวัสดีเธอเป็นอะไรไปโอเคหรือเปล่า เฮ้ยายคาลามายชีมองหน้าฉันเหมือนเยาะเย้ยยังไงชอบกล จริงสิถ้าฉันเป็นอายาโนะฉันก็ต้องปิดจ็อบเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นจะออกจากเกมได้ยังไง เตาแก๊สนั่น ไม่ไม่เราจะไม่วินาศกรรมใครทั้งนั้นแหละ แต่ว่าถ้าปล่อยให้อามายกับรุ่นพี่เขาลงเอยกันเราก็จบเห่เหมือนกันนี่หว่า มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่เดี๋ยวสิยันเดเรแบบใดมีปลามังฟิตด้วย เฮ้ยกว่ามันจะหลุดไปจากหัวฉัน มาคิดแผนการดีกว่าต้องทำให้สองคนนั้นไม่ได้ลงเอยกันโดยที่ไม่ได้ทำร้ายอมาย แล้วดูสิหลุดเข้ามาในเกมยังต้องมานั่งเรียนหนังสืออีก วาร์ปเวลาไปเลยดีไหมนะ เอ่อ คือฉันจะมาบอกว่าฉันอายาโนะไอชิคนเนี้ยไม่ได้ชอบรุ่นพี่ค่ะ ฟังให้ดีนะคะไม่ได้ชอบแบบตะโกนเลยล่ะค่ะเพราะว่ารุ่นพี่น่ะหญิงเก่าขิดก็มีหญิงใหม่แล้วไม่ทันไรเลย จะบอกให้รู้ไว้ค่ะว่าสิ่งที่ฉันรักมันก็มีแค่หม้อชาบูเท่านั้น เอ่มขอโทษนะอมายไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรแต่ว่าตอนนี้อยากกินชาบูขึ้นมาแล้วเค้กเนี่ยเอาไว้ก่อน
เอ่อจ้ะ
โหยดูสิคะรุ่นพี่ถึงกับงั้นงั้นมาเลยฟังฉันบรรยายเรื่องชาบูร้านนี้ไปถึงกับอดใจไม่ไหวเลยเหรอ ก็เธอบรรยายซะหมูสไลด์อย่างนี้เห็ดเข็มทองอย่างนี้เต้าหู้ไข่อย่างนี้ <laughs> ยังไม่รวมพวกซีฟู้ดนะคะกุ้งตัวโตๆปลาหมึกเนื้อหนุบหนับ เอ่อโทษทีค่ะเดินตามกลิ่นหม้อชาบูไปมันก็เลยเพลินชั้นสองชั้นสองสินะ มันต้องอย่างนี้สิคะชาบูน้ำดำเดือดปุดปุด ก็นั่นน่ะสิชาบูมันจะเยียวยาทุกสิ่ง ถูกเพ่งเลยค่ะรุ่นพี่ไม่ว่าจะตกโต๊ะตกสอบสอบตกชาบูนี่แหละคือสุดยอดแห่งพลังการเยียวยา
เฮ้ยรู้สึกเฟลชอบกลเหมือนโดนแย่งผู้ไปยังไงอย่างนั้น ไม่เอาไม่เอาไม่งี่เง่าเขาก็แค่อยากกินชาบู ถ้าอย่างนั้นฉันจะพิชิตใจเขาด้วยของหวานฟิวชั่นของคาว เค้กปลามังฟิต นี่ทำไมพวกเราถึงไม่หายไปล่ะ ทั้งที่มันเย็นแล้ว
นั่นก็เพราะว่าพวกเราติดบั๊กนะสิ
อิ่มจังตังอยู่ครบแล้วดูท่ารุ่นพี่จะหลงไหลในชาบูหมูกระทะต้องชิดซ้ายซะแล้ว เอนี่มันเป็นห้องลับสินะแต่ฉันเป็นยันจังแบบไร้หัวใจ ฉันไม่สนจะจับใครมาหรือแข่งแย่งผู้กับใครทั้งนั้นแหละทั้งใจของฉันมันมีแค่ชาบู คือว่าขอโทษนะอไมแต่ว่าพี่ค้นพบแล้วน่ะ
เดี๋ยวก่อนสิคะ รุ่นพี่ รุ่นพี่จะไปอินกับมันได้ยังไง มันก็แค่หม้อต้มผัก
ไม่ใช่เลยมันไม่ใช่แค่นั้นน่ะมันพิเศษมากๆเดี๋ยวจะให้ฟังท่อนนี้
แม้จะเป็นเพียงแค่หม้อต้มผักแค่หม้อต้มแต่ก็ทำให้เรานั้นมีความสุขได้มากกว่าสิ่งไหนๆอยากบอกให้รู้ว่าฉันจะรักชาบู มีหมูสไลด์และมีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีผักกาดขาวและขึ้นช่ายเต้าหู้และหมูบดอาหารทะเลต่างๆมากมาย
ก็นี่แหละพี่เจอสิ่งที่พี่รักและอยากแต่งงานด้วยแล้ว
หา หา
<laughs> รุ่นพี่น่ะหลงรักชาบูเข้าให้แล้วแล้วยายคารามายก็โดนเทซะด้วย mission clear แต่หิวชาบูอีกแล้วดิ อ้าวนี่ขึ้นช่ายตื่นจ้ะแม่กลับมาแล้วทำไมมานั่งหลับตรงนี้ เอ๋ อ้าวแม่คะนี่หนูเผลอหลับไปเหรอ ก็ใช่น่ะสิจ๊ะไปปะไปนอนในห้องให้เรียบร้อย เดี๋ยวนะนี่เราฝันเป็นเรื่องเป็นราวเป็น story ขนาดนี้ได้ยังไงกันเนี่ย Good night นะคะแม่ เด็กคนนี้แล้วดูสิโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กก็ไม่ปิด
เรื่องสั้นพิเศษท้ายคลิป ผมนั้นหรือคือสาวยันเดเระ ผมชื่อโทโมยะ เป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ติดเกมยันเดเระมากๆ ชอบเล่นเกมนี้ตอนดึกๆ เปิดเสียงดังจนโดนเพื่อนข้างห้องด่า แต่ใครจะไปคิดว่าการเล่นยันเดเระจนตีสาม จะพาผมไปเจอเรื่องที่เปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาล คืนนั้นผมล้มตัวลงนอนพร้อมความเหนื่อยล้าจากการเล่นยันเดเระจนตัวละคร ผมโดนจับได้ในข้อหาวางยาคู่แข่ง และตอนที่กำลังจะฝันหวานผมก็รู้สึกเหมือนโดนดึงแรงๆจนลืมตาอีกที นี่มันโรงเรียนในเกมยันเดเระเหรอ ผมยืนอยู่หน้าโรงเรียนพร้อมกับกระจกที่สะท้อนภาพของตัวผมที่เปลี่ยนไปผมมีผมยาวสีเขียวทึบดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนไม่ได้นอนมาหลายวันและถือมีดทำครัว เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันอะไร ทำไมผมถึงมาอยู่ในเกม แล้วทำไมผมถึงกลายเป็นยันเดเระด้วย จังหวะที่ผมกำลังจะตั้งคำถามในหัว เพื่อนร่วมชั้นคนหนึ่งก็เดินผ่านมา เธอส่งยิ้มให้แล้วพูดว่าอาโทโมยะจังวันนี้เธอดูน่ากลัวกว่าปกติเลยนะ น่ากลัวกว่าปกติ เดี๋ยวสินี่มันเรื่องบ้าอะไร ผมไม่อยากเป็นยันเดเระแต่ทันใดนั้นเสียงในหัวผมก็โผล่ขึ้นมาเหมือนระบบเกม ภารกิจของคุณ กำจัดคู่แข่งเพื่อครอบครองรักแท้ของเซมไป เดี๋ยวเดี๋ยวผมไม่ได้อยากได้เซมไป ขอออกจากเกมนี้ได้ไหม ผมตะโกนลั่นแต่ระบบไม่สนใจ ผมได้แต่มองเพื่อนคนนั้นเดินหายไป วันต่อมาผมพยายามไม่ยุ่งกับใคร แต่ชีวิตในเกมมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น คู่แข่งของผมปรากฏตัวต่อหน้าเป็นสาวผมส้มสุดน่ารัก เธอวิ่งเข้าหาเซมไป แล้วคุยแบบหวานหยด ผมนั่งดูอยู่ห่างๆ แต่ไม่รู้ทำไมมือมันดันหยิบมีดออกมาเอง เฮ้เฮ้มือใจเย็น เราเป็นคนดีผมพยายามบังคับตัวเองแต่มือเจ้ากรรมเหมือนจะทำงานตามระบบเกม มีดพุ่งไปทางเธอ แต่แทนที่เธอจะกรีดร้องเธอกลับหันมายิ้มให้ โทโมยะจังเหรอแอบเล่นบทยันเดเระอีกแล้วเหรอน่ารักจังเลย น่ารักนี่มันอะไรกันผมกำลังทำเรื่องผิดกฎหมาย แต่ทุกคนกลับคิดว่าผมแค่เล่นมุกงั้นเหรอ หลังจากนั้นผมก็ต้องใช้ชีวิตเป็นยันเดเระแบบงงๆทุกครั้งที่ผมทำอะไรน่ากลัวคนอื่นก็แค่หัวเราะแล้วบอกว่า โทโมยะจังชอบเล่นบทบาทสมมติสินะ ผมพยายามอธิบายว่าผมไม่ได้เล่นแต่ไม่มีใครเชื่อแถมเซมไปเองก็เข้ามาชมผมว่าเธอนี่มีเอกลักษณ์จริงๆนะโทโมยะจัง สุดท้ายผมก็ทำใจได้ว่าชีวิตใหม่ของผมในเกมยันเดเรนี้อาจจะไม่เลวร้ายขนาดนั้น อย่างน้อยผมก็ได้เป็นตัวละครหลักที่ไม่มีใครเอาจริงเอาจังกับผมเลย และเผลอๆอาจจะได้เซมไปมาฟรีๆอีกด้วย
เรามีการ์ตูนสนุกๆและความลับในเกมซากุระมากมายหากชอบก็กดไลค์ กดแชร์และติดตามกันได้นะคะ ฮ่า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 